ข้ารู้ว่าภาพจำลองอยู่ที่ไหน คนที่ซ่อนความลับ มักแฝงตัวอยู่ในความมืด เพราะความมืด ปกปิดความลับของพวกเขาได้ แต่ว่าบางครั้ง ช่วงที่มืดมนที่สุด ความลับจะปรากฏขึ้นเอง
จู่ๆเจ้าดับไฟทำไม
ที่ลานบ้านฟ้ามืดไร้เงาจันทร์ แหงนหน้ามองฟ้า มีดาวน้อยนิด ท่านพ่อเคยบอกว่า ในโลกนี้ ย่อมมีแสง ให้ความยุติธรรมได้ส่องสว่าง พี่ใหญ่ ยังจำได้ไหม ข้าทาผงเรืองแสงเอาไว้บนหีบเหล็ก ที่ใส่ภาพเพลิงจรอนันต์ ขอแค่เป็นคนที่เคยสัมผัส ก็จะติดสี ท่ามกลางความมืด ก็จะเรืองแสง ข้ากับเสี่ยฉงจื่อเคยสัมผัสหีบเหล็กนั่น แต่ว่าพี่ใหญ่ ท่านล่ะ
จืออุย ข้าไม่รู้ว่าทำไมสองมือข้าถึงเรืองแสง ต้องมีคนจงใจใส่ความแน่ ข้าสูญสิ้นวรยุทธ์ไร้กำลังภายใน น้ำในสระเหมันเย็นจัด ข้าจะลงไปงมหีบเหล็กได้ยังไง ผู้อาวุโสเย่ จะตรวจชีพจรเลยก็ได้
พี่ ข้าไม่เคยบอกท่านว่า หีบนั่นเก็บเอาไว้ใต้สระเหมัน
แต่ว่าหวังสี่คนทุกคนกำลังภายในแก่กล้า หลังจากถูกสาเหมันสลายไปใช้เวลาไม่นาน ก็ฟื้นฟูได้
ที่เราป้องกัน ไม่ใช่หวังทั้งสี่ แต่เป็นคนร้ายกำลังภายใน พี่ใหญ่ มีอะไรอยากจะพูดกับข้า กับพวกเราอีกไหม?